ยายจัน ยายได้ยินฉันหรือเปล่า เรืองรองเผลอไปปัดสายออกซิเจนจนหลุด ยายเป็นอะไร ดาริณี คุณมาที่นี่ได้ยังไง ฉันต่างหากที่ต้องถามเธอ เธอรู้จักยายจันได้ยังไง ทำไมฉันต้องตอบคุณด้วย ไม่เห็นจำเป็นเลย เธอรู้อะไรบ้าง ทุกเรื่อง รวมทั้งเรื่องที่คุณเป็นแม่ใจยักษ์ด้วย ใครบอกเธอ ยายจันเหรอ เขานอนไม่ได้สติอย่างนั้นจะพูดอะไรได้ แต่ฉันรู้ว่ายายต้องอยู่ในสภาพนี้เพราะคุณ เรื่องมันนานมาก และฉันก็คิดว่ายายน่าจะตายไปแล้ว ออกไปให้พ้นนะ คนอย่างคุณไม่ควรจะแตะต้องยาย เดี๋ยวสิ ฉันอยากจะถามยายว่าระดาอยู่ไหน จะถามถึงทำไม แค่รู้ไว้ว่าเขาเกลียดคุณที่สุด เธอรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน บอกฉันมา ฉันจะไปหาเขา ถ้าคุณยังไม่ออกไป ฉันจะให้ยามเข้ามาไล่คุณ เธอปิดฉันไม่ได้ตลอดหรอกนะ เรืองรองจำใจเดินออกไป เตรียมอาการหนักขึ้น วีรดาตกใจมาก แต่หมอก็ช่วยชีวิตไว้ได้ทัน เธอคิดว่าเป็นฝีมือของเรืองรองที่คิดจะฆ่ายายจัน จึงนำยายย้ายโรงพยาบาล เรืองรองไปหาวุฒิพร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เรืองรองกลัวว่าวีรดาจะมีปัญหา จึงขอร้องให้วุฒิช่วยนัดลูกให้เจอกับเธอสักครั้ง ส่วนเธอก็สะกดรอยตามดาริณีที่กำลังจะไปหาวุฒิหลังจากที่เพิ่งจะโทรหาเพื่อนัดเจอเรืองรองตามดาริณีมา โดยที่เธอรู้ตัว จึงเข้าห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ผู้หญิงที่ออกจากห้องน้ำมาคือวีรดา ทั้งดาริณีและเรืองรองก็อึ้ง เรืองรองรู้ว่าแท้จริงแล้ว วีรดาก็คือดาริณี ส่วนวีรดาก็ตกใจที่รู้ว่าเรืองรองรู้เรื่องของเธอ เมื่อเผชิญหน้ากัน นี่หรอคะ เรื่องเดือดร้อนของพ่อ พ่อหลอกหนูทำไม ก็แม่เขาอยากเจอหนูมาก เพื่อจะได้พิสูจน์ว่าหนูยังไม่ตายอย่างที่คุณอยากให้ตาย อย่างนั้นใช่ไหม เรืองรองสุดรู้ว่าลูกมองเธอในแง่ร้าย จำไว้นะคะ ว่าพ่อหลอกหนูได้แค่ครั้งเดียว เยดา เรืองรองร้องเรียกลูก ให้ผมไปพูดกับลูกให้ดีกว่า ไม่ต้องขอบคุณมาก แล้วฉันจะติดต่อไปใหม่นะ ระดารอแม่ด้วย เรืองรองตามมาที่หน้าร้าน วสินโทรมาแต่ดาริณีไม่สนใจรับสาย ฉันไม่คิดว่าเรามีอะไรต้องพูดกัน หรือว่าแม่ต้องเรียกหนูว่าดาริณีหนูถึงจะยอมฟังแม่ ในที่สุดคุณก็รู้แล้วสินะ หนูทำแบบนี้ทำไม ทำไมต้องปลอมตัวเป็นดาริณีด้วย ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ เด็กผู้หญิงโง่ๆอย่างวีรดา คงอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ และยายก็คงตายไปนานแล้ว แม่ไม่เข้าใจ ก็แม่ ใช่ ดาราใหญ่อย่างคุณ ไม่มีวันเข้าใจเด็กที่ต้องอยู่กับยายที่เป็นอัมพาตในสลัม โดยไม่มีเงินติดกระเป๋าสักแดงหรอก หนูพูดเรื่องอะไร ยังต้องบอกอีกเหรอ ว่าคุณทำอะไรไว้บ้าง จำไม่ได้เลยใช่ไหม ว่าคุณเฉดหัวฉันออกมายังไงวันนั้น แถมคุณยังไม่เคยตามมาดูดำดูดีสักนิด คงผิดหวังมากสินะ ที่ฉันกับยายยังไม่ตายอย่างที่คุณคิด ระดา แม่ไม่เคยหวังร้ายกับลูกหรือยายจันเลยนะ อย่ามาโกหก ฉันรู้นะว่าคุณเป็นยังไง คุณทะเยอทะยานแค่ไหน ไม่อย่างนั้นคุณคงไม่บอกว่าคุณเป็นโสดมาร่วมยี่สิบปีหรอก และที่สำคัญ วันนั้นคุณคงไม่คิดฆ่ายาย เรืองรองปวดใจมาก หวนคิดถึงเมื่อสิบปีก่อน ขณะที่เธอกำลังถ่ายละครอยู่ที่หน้าคอนโดของตัวเอง โดยมีคนยืนดูอยู่ใกล้ๆจำนวนมาก วีรดาในวัยเด็กได้แหวกไทยมุงและทีมงานเข้ามาหาเรืองรอง เธออึ้งตาค้าง วีรดาโผล่เข้ากอดเรืองรอง เธอหน้าซีดตกใจ คิดไม่ถึง เป้ยผู้จัดการของเรืองรอง รีบยิ้มกลบเกลื่อนทันที เป็นเด็กที่อินกับบทของเรืองรองในละครเรื่องที่แล้วนะคะ ใช่ไหมจ๊ะหนู มาทำไม มีอะไร เรืองรองมองหน้าวีรดาด้วยความเป็นห่วง อ๋อ จะมาขอลายเซ็นพี่เรืองรองเหรอคะ หยิบกระดาษมาเซ็นให้น้องเขาสักทีสิ เป้ยจิกตาพร้อมบุ้ยใบ้ว่าคนกำลังมอง ให้เล่นละครช่วยกันต่อ หนูไม่ได้อยากได้ลายเซ็น หนูอยากให้แม่ไปกับหนู ยายไม่สบาย นี่หนูหยุดอินได้แล้ว ละครก็จบไปแล้ว เรืองรองน่ะเขาไม่ใช่แม่หนูจริงๆ เรืองรองหวานอมขมกลืน ฝืนใจมองวีรดาด้วยความเป็นห่วง คนใจร้ายจำไว้เลย จำไว้ วีรดาดิ้น ร้องตะโกนไปตลอดทาง วศินไปที่ใต้สะพานตามที่นัดกับดาริณีไว้ เขาเห็นวีรดากำลังร้องไห้ เธอโผเข้ากอดวศิน วีรดาเพิ่งรู้ตัวว่าเธอไม่ใช่ดาริณีนักร้องคาเฟ่ จึงผละ วศินไม่สะกิดใจแม้แต่นิดเดียว เขาขอให้วีรดาอยู่ก่อนอย่าเพิ่งรีบกลับ จะรอแนะนำให้รู้จักกับดาริณี แต่วีรดาอ้างว่าต้องรีบกลับไปดูยาย วศินรู้จักวีรดาในฐานะเพื่อนของน้องสาว ที่คอนโด พวกคุณอยากรู้เรื่องดาไปทำไม ชิดชมถามเรืองรองกับวุฒิ ฉันคิดว่าคุณรู้ว่าทำไม บอกฉันทีเถอะค่ะ ตอนนี้ยายดาอยู่ไหน ฉันอยากเจอลูกมาก ได้โปรดเถอะค่ะ คุณชม ฉันรู้ว่าฉันลบล้างความผิดเก่าๆไม่ได้ แต่ฉันอยากให้ลูกให้โอกาสฉันบ้าง ฉันอยากคุยอยากกอด อยากอยู่กับยายดาเหมือนแม่ลูกคู่อื่นๆ ผมรู้ว่าเราทำผิดกับยายดาไว้มาก แต่คุณจะไม่ให้โอกาสคนแก่สองคนที่คิดกลับตัวกลับใจได้แล้วจริงๆหรอ ฉันคงตอบไม่ได้เรื่องให้โอกาสไม่ให้โอกาส ต้องให้ดาเป็นคนตัดสินใจเอง วุฒิและเรืองรองไปที่คาเฟ่ไนท์คลับ แต่เธอไม่อยากให้วุฒิรู้เรื่องดาริณีและไม่อยากให้ลูกเสียหน้า จึงให้วุฒิกลับไปก่อน ดาริณีมาลาออกกับผู้จัดการ พร้อมด้วยวศิน เรืองรองเห็นดาริณีมากับวศินถึงกับตกใจ เมื่อมีจังหวะจึงเข้าไปหาดาริณี ลูกกำลังทำอะไรกันแน่ ผู้ชายคนนั้นเป็นลูกชายเสี่ยสุวัฒน์ไม่ใช่หรือ คิดจะจับปลาสองมือหรือไง ยายดา เรืองรองเดินออกมาจากมุมมืด เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น ไม่เห็นคุณกล้ายอมรับเลยนี่ ว่าเป็นแม่ฉัน แล้วทีแบบนี้จะมาพูดว่าลูกอย่างโน้นลูกอย่างนี้ ไม่คิดว่ามันตลกไปหน่อยหรอ ถ้าแม่ยอมรับกับทุกคนว่าแม่เป็นแม่ของหนู หนูจะเลิกทำตัวเป็นคนสองหน้าแบบนี้ไหมล่ะ นี่ขู่ฉันเหรอ ระดา แม่หวังดีกับหนู อย่าทำแบบนี้ ไม่กลัวใครๆรู้หรอ โดยเฉพาะวศิน ถึงคุณวศินเขารู้ เขาก็ยอมรับได้ เพราะที่ฉันทำไปก็เพื่อปากท้องของตัวเองกับยาย ไม่เหมือนบางคนที่โกหกสังคม ทิ้งลูก เพราะความทะเยอทะยานส่วนตัว เรืองรองอึ้งพูดไม่ออก ฉันว่าเราสองคนต่างคนต่างอยู่ดีกว่า แม่ทำไม่ได้ หนูเป็นลูกของแม่ แม่ตามหาหนูมาตั้งนานแล้ว หนูจะให้แม่ ปล่อยหนูไปได้ยังไง พอเถอะ หยุดเล่นละครนอกบทเสียที คุณไม่เคยตามหาฉัน คุณไม่เคยมีลูก จำได้ไหม ไปให้พ้นจากชีวิตฉันสักที แล้วฉันจะลืมเรื่องที่คุณทำกับยาย เรืองรองร้องไห้เสียใจที่ลูกไม่ยอมรับ ชิดชมตกใจเมื่อเห็นเรืองรองมาหาที่คอนโด คุณมาที่นี่ทำไม ไม่กลัวใครสงสัยหรอ ไม่มีใครสนใจดาราตกอับอย่างฉันหรอกค่ะ ที่ฉันมาเพราะฉันอยากขอให้คุณช่วยหน่อย คือ อะไรคะนี่ เรืองรองหยิบรูปวาดบ้านริมทะเลให้ชิดชมดู ความฝันของยายดา แกวาดรูปนี้ให้ฉันตอนแกอายุหกขวบ แต่เสียดายที่พี่เป้ยทำมันพังหมด เป้ยผู้จัดการของคุณน่ะเหรอคะ เขาหลอกฉันมาตลอด เงินที่ฉันฝากให้ลูก เขาก็โกงไปหมด ช่างเถอะค่ะ พูดไปก็เหมือนแก้ตัว คุณช่วยเอาไปให้แกที ได้ไหมคะ ยายดา เห็นน่าจะยอมพูดกับฉันบ้าง คุณน่าจะลองเอาไปให้เองนะคะ คุณก็รู้นี่คะ ว่าวันนี้ดาจะไปที่ไหน ยายดาไม่ใช่คนใจแข็ง ถ้าคุณมีเหตุผลที่ดี เขาอาจจะยอมรับฟังก็ได้ วศิน นี่ไง หนูดารินี คนที่พ่อเล่าให้ฟังน่ะ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ คุณคบพ่อกับผมพร้อมกันงั้นหรอ ระดา ฉัน พูดมาสิ คุณวศินคะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเข้าใจนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ นี่ผมรักผู้หญิงอย่างคุณได้ยังไงกัน คุณจะโกหกพวกเราไปถึงไหน ฉันพูดความจริงนะคะ คุณฟังฉันบ้างสิ ทั้งวศินและสุวัฒน์ต่างช็อกทั้งคู่ ที่ผู้หญิงที่เขารักและจะแต่งงานด้วย เป็นคนคนเดียวกัน คำโกหกของคุณไม่มีใครเขาเชื่ออีกแล้ว ออกไปจากชีวิตพวกเราทุกคน ต่อไปนี้ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก ทุกอย่างมันจบแล้ว วศินคะ คุณวศิน วีรดาวิ่งตามไปด้วยความเจ็บปวด ลูกรักวศินใช่ไหม เรืองรองเอามือวางบนบ่า เป็นฝีมือคุณนี่เอง อยากได้ท่านจนตัวสั่น ยอมทำลายฉัน ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณก็ยังเห็นแก่ตัวทรยศฉัน ที่มันเป็นแบบนี้ เพราะหนูทำตัวเอง ก่อนที่ทุกอย่างมันจะทำให้หนูแย่ไปกว่านี้ หนูควรออกจากชีวิตคนพวกนี้นะ ไล่ฉันเหรอ คิดว่าจะกำจัดก้างอย่างฉันไม่ง่ายหรอก แล้วก็จำไว้ด้วยว่าคนอย่างฉันจะไม่ยอมถอยอย่างแน่นอน วีรดาเค้นเสียงออกมาด้วยความโกรธ เธอรู้ว่าสุวัฒน์มาติดพันเรืองรอง เธอจึงเข้าไปแกล้งหว่านเสน่ห์ให้สุวัฒน์หลงรัก เพื่อแกล้งเรืองรองเท่านั้น และเธอก็เพิ่งรู้ว่าวศินเป็นลูกชายของสุวัฒน์ วศินสะกิดใจหลังจากที่สุวัฒน์ยกหุ้นให้แต่ดารินี ขอเวลา สองถึงสาม วัน เพราะจำเลขที่บัตรประชาชนและข้อมูลบางอย่างไม่ได้ ประกอบกับคำพูดของเรืองรอง ที่บอกว่าดารินีจะไม่มีวันได้เป็นตัวของตัวเอง ตอนนี้วศินเริ่มสงสัยว่าดารินีคือใคร สุวัฒน์ถามวศินว่าโกรธไหมที่ยกหุ้นให้ดารินี เขาบอกว่าไม่โกรธ ถามลูกชายต่อว่าถ้าตนจะแต่งงานกับดารินีจะว่ายังไง วศินยินดีด้วยแต่มีแววตาปวดร้าว สุวัฒน์เริ่มไม่สบายใจ เรืองรองมาหาวีรดาอีก ยาย ยายไปไหน พยาบาลพาไปตรวจเดี๋ยวก็คงมา แม่รู้ว่าหนูจะแต่งงานกับท่าน ทำแบบนี้มันฆ่าตัวตายชัดๆ อย่าทำร้ายตัวเองแบบนี้เลยนะ แม่ขอร้อง ให้โอกาสแม่อีกครั้งได้ไหม กลับไปเป็นระดาของแม่แล้วเริ่มต้นกันใหม่นะลูก กลับไปงั้นเหรอ ไม่เคยมีใครรู้ ว่าวีรดามีตัวตนอยู่บนโลกนี้ ไม่เคยมีตั้งแต่ผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่ เลือกชื่อเสียงเงินทอง ทิ้งลูกของตัวเองอย่างไม่ใยดี แม่จะพิสูจน์ให้ลูกเห็นว่าแม่รักลูกมากแค่ไหน ดาราใหญ่อย่างเรืองรอง ไม่เคยมีลูกหรอก วีรดาก็ไม่เคยมีแม่เหมือนกัน เราต่างคนต่างอยู่ วีรดาเน้นเสียงชัดถ้อยชัดคำด้วยความเจ็บปวด เรืองรองเรื่องระหว่างคุณกับผมมันจบไปแล้ว เรื่องเงินผมคงช่วยไม่ได้ ฉันไม่ได้ขัดขวางเพราะเรื่องนั้น แต่ฉันให้ดารินีแต่งงานกับท่านไม่ได้จริงๆ เพราะอะไร ฉันบอกไม่ได้ ในเมื่อคุณไม่มีเหตุผล ผมก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ท่านคะ ฉันขอร้อง ผมตัดสินใจไปแล้ว ท่านครับ ฟังพวกเราก่อน วุฒิพูดขึ้นบ้าง ดารินีเป็นลูกของฉัน เรืองรองตัดสินใจบอกความจริง ฉันขอโทษที่ปิดบังท่านมาตลอด เพราะฉันเป็นขี้ขลาดกลัวท่านจะรังเกียจ กลัวคนรู้ความผิดพลาดของตัวเอง แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงยอมพูดล่ะ ดารินีไม่ได้รักท่าน ฉันทำผิดกับดารินีมามาก ฉันไม่อยากให้ลูกต้องถลำลึกไปมากกว่านี้ หลายวันต่อมา เสียงมือถือของวสินทร์ดังขึ้น พ่อครับ ทำไมผมต้องถ่ายรูปแทนพ่อด้วย วสินทร์และดารินีงงที่พนักงานร้านให้ทั้งคู่ลองชุด ตามคำสั่งของสุวัฒน์ พ่องานยุ่งแกจัดการถ่ายไป แล้วพ่อจะให้เขาใช้กราฟิกทีหลัง พ่อสั่งให้แกถ่ายแกก็ถ่ายเถอะนะ แล้วพ่อจะโทรคุยกับทางร้านเอง เรืองรองถึงกับอึ้งเมื่อได้ฟังจากปากของสุวัฒน์หลังจากที่ตามตัวให้เธอมาพบ ท่านจะไม่แต่งงาน ผมแก่แล้ว ผมก็เหมือนคุณ นึกถึงแต่ตัวเองจนทำให้ครอบครัวต้องแตกแยก แล้วต่อไปนี้ผมก็อยากจะแก้ตัว สิ่งไหนที่ทำให้ลูกมีความสุข ผมก็จะทำ งานแต่งจะยังดำเนินต่อไป แต่เชื่อเถอะว่าจะไม่มีใครต้องเสียใจอย่างแน่นอน ท่านไม่แต่งแล้วจะให้เยดาแต่งกับใคร คุณวสินทร์เหรอคะ แสดงว่าคุณรู้ ว่าหนูดารักใคร ขอบคุณค่ะท่าน ขอบคุณจริงๆ เรืองรองซึ้งจนน้ำตาไหล วันต่อมา สุวัฒน์หยิบซองขึ้นมาวางตรงหน้าวศิน เขาเปิดซองหยิบการ์ดปึกหนึ่งข้างในออกมาดู ข้อความในการ์ด งานมงคลสมรส วศินกับวีรดา ที่จริงพ่ออยากให้แกกับหนูดาได้เห็นมันพร้อมกัน คุณพ่อ ผม ขอบใจที่แกทำเพื่อพ่อมาตลอด แต่ไม่ต้องแล้ว หัวใจแกอยู่ที่ไหนก็ตามมันไป ชีวิตเป็นของแก แกต้องเป็นคนเลือก วศินมองหน้าสุวัฒน์อย่างดีใจ ไม่ว่าคุณจะรักวีรดาหรือดาริณี ฉันก็จะไม่ให้คุณไปจากชีวิตฉัน พูดขึ้นเมื่อเห็นการ์ดงานแต่ง ผมรักคุณ รักคนไหนล่ะคะ อ๋อ รักวีรดา ดาริณีครับ ทั้งคู่มองหน้ากันแล้วยิ้มให้กันอย่างโล่งอกและสุขใจ